นิทานไทย
เจ้าหญิงร็อคสตาร์ นี่คือเรื่องราวของเจ้าหญิงที่เกิดมาเป็นลูกของราชาและราชินีมูซัก ที่ทำให้อาณาจักรแจ่มใสและสดใส
ข้าขอแนะนำให้เจ้ารู้จักลูกสาวแสนสวยของข้า โอเดลิน
โอเดลิน
เย้
เย
เย้้ ลูกสาวข้าจะเป็นสาวน้อยที่สวยงาม
ราชินีแต่งห้องของโอเดลินอย่างสวยงาม เต็มไปด้วยตุ๊กตามากมาย แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเธอโตขึ้น สิ่งเดียวที่โอเดลินชอบก็คือ กลองดีๆที่ได้มาจากลุง เธอเล่นมันตลอดเวลา
เสียงอะไรตอนตี 5เนี่ย
โอเดลินละมั้ง
หยุดนางทีสิ
แต่ข้าชอบเพลงเมทัลตอนเช้านะ ราชินีเอากลองไปจากโอเดลิน คิดว่าเธอจะถอดใจแต่ว่าโอเดลินตีกลองได้ทุกที่เมื่อเธอโตขึ้นเธอชอบกีตาร์ ซึ่งเป็นอะไรที่ราชินีไม่ชอบเลย
ท่านแม่ ข้าจะไปร่วมงานเปิดไมค์เพคะ อะไรนะ เจ้าหญิงจะเป็นคนเล่นกีตาร์เหรอ กีตาร์หลีตั้งหาก วันนี้เจ้ามีเรียนเย็บผ้านี่นา ข้าเกลียดการเย็บผ้า สามีเจ้าในอนาคตน่ะไม่เกลียดหรอก หนูไม่สนว่าเขาจะชอบอะไร ไปเข้าเรียนไป
ตอนเด็กๆโอเดลินถูกส่งเข้าเรียนหลายอย่าง แต่ว่าเธอไม่ชอบเลย วันหนึ่งมีการประกวดการแข่งขันกีตาร์ เธอก็เลยตื่นเต้นมาก
ข้าจะไม่บอกแม่ดีกว่า แม่ไม่ให้เราไปเสมอเลย
เธอแอบเข้าไปร่วมงาน และเธอก็ชนะด้วย เธอยิ้ม เพราะว่าคนส่งเสียงเชียร์เธอชนะและเธอก็ได้ถ้วยรางวัลแต่ว่าเธอไม่รู้เลย ว่ามีคนตามเธอไป
อรุณสวัสดิ์โอเดลีน 5 นาทีค่ะ ไม่เป็นไรเจ้าหญิงข้ามาเอากีตาร์เอง อะไรนะ สิ่งนี้ทำให้เจ้าเสียสมาธิกับการเรียนพักหลังนะ แต่ว่าข้า เจ้าหญิงไม่เคยตื่นสาย ข้ารู้แล้วว่าทำไมเจ้าตื่นสาย ไม่ เมื่อไหร่แม่จะเข้าใจข้า เจ้าหญิงจะเล่นดนตรีบ้าๆแบบนี้ไม่ได้ ชาวเมืองจะคิดยังไง
โอเดลินวิ่งไปนอกเมืองด้วยความเสียใจ เธอวิ่งไปที่ทะเลสาบ อย่างเสียใจ
<laughs> เมื่อไหร่ข้าจะได้ทำสิ่งที่รักนะ ได้โปรดละ
เธอตาเบลอ ก็เลยมองไม่เห็นหลุมที่ตกลงไป และในที่สุด
โอ้ นี่มันมืดมาก นั่นอะไรนะ
เธอตามแสงไป ไปเจอกับอะไรที่น่าเหลือเชื่อ
นี่ฉันฝันไปเหรอ
นักดนตรีมากมาย ไปรวมตัวเพื่อฝึกดนตรี
ว้าว
นั่นใครน่ะ ทุกคนหยุด มองไปที่โอเดลินกันหมด
ไงผู้บุกรุก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ฟังเธอก่อน พูดสิ
คือว่าข้าเดินไปที่ทะเลสาบแล้วก็ตกลงมาที่นี่
โอ้ เจ้าคือคนที่ได้รับเลือกสินะ
มันคืออะไรเหรอ
คนที่มีพรสวรรค์ดนตรีเท่านั้นที่จะตกลงมาใต้ดิน
ขอดูหน่อยว่าเจ้าเล่นดนตรีอะไรข้าเล่นกีตาร์
โอ้คันทรีเหรอ
โอ้ไม่ร็อก
ร็อกเหรอห้ามให้เจ้าโกหก เธอเอากีตาร์มาเล่น และเล่นแบบสุดยอด โอ้ เจ้าเล่นได้ดีจริงด้วย
ค่ะชนะการแข่งขันกีตาร์มาเมื่อวานนี้
งั้น เจ้าคือสาวปริศนาสินะ ทุกคนพูดถึงเจ้า งั้นเป็นมือกีตาร์ให้เราสิ
ได้เลย ว่าแต่ที่นี่ที่ไหนอะใต้ดินไง มีเหตุผลที่มีนักดนตรีใต้ดินนี่บ้านเรา
โอดิลินดีใจที่เจอคนที่ชอบเหมือนกัน
นี่แหละที่ข้าต้องการ
เมื่อเธอเล่นกับวง เธอได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ ไม่นานวงก็เป็นที่รัก
เราเน่ะสนุกกันมามาก ไม่นานเราจะดังแล้วล่ะ มาพยายามกันนะ
ทุกอย่างราบรื่น จนการแข่งขันในครั้งนี้
เชสน่ามาที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ใครเหรอ
นักร้องที่ห่วยที่สุดตลอดกาล คนดูเริ่มโห่
บูพวกแกด้วยสิ <laughs> เพราะพวกแกจะรักฉันหลังจากนี้ไง
ทุกคนพร้อมนะ โกโก้คริสกับเดฟ เอาที่อุดหูออกมาเอาให้โอดิลินหนึ่งคู่ด้วย เชสนาเริ่มร้องเพลง
โอ้ให้ตายสิ
ทุกคนเตรียมเข้าตำแหน่ง วงปิดหู คลื่นเสียงเริ่มแรงขึ้น เมื่อการแสดงจบโอเดลินมองไปเห็นว่าทุกคน กำลังเชียร์นี่อะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นโอเดลินมองเห็นว่าเชสนา กำลังใช้เวทมนต์สะกดจิตทุกคนอยู่
เวทมนต์ได้ผล ไม่นานฉันจะเป็นนักดนตรีที่เก่งที่สุดในโลก <laughs> ทุกคนวิ่ง
อะไรเหรอ
เธอไร้มนต์บนเวที อะไรนะ นั่นคือเวทมนต์อย่างนั้นเหรอ ใช่ และคนที่อยู่ใต้เมฆได้รับผลกระทบกันหมด
เอาจริงๆนะเลิกหนีเชสนาเหอะทุกคน
คริส
อะไร ก็ ยายนั่นน่ะฉลาดมาก
โอ้ไม่นะเขาโดนมนต์แล้ว
พอแล้วพอแล้ว จำไม่ได้เหรอนายเกลียดเพลงของเธอแค่ไหน ก็เพราะพวกนายล้างสมองฉันไงบายพวกเกลียดเชสนาหยีคริสเดินจากไป เดฟกับโกโก้ไม่รู้จะทำยังไงไม่นานทุกคนก็เชียร์เชสนา เย้ควีน
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไม่นานโลกใต้ดิน ก็กลายเป็นโลกของเชสนา
<laughs> ราชินีเชสนาครองดนตรีใต้ดินแล้วล่ะ โอ้ ข้าเพิ่งชินกับการอยู่ที่นี่เอง
เราต้องเรียกสติทุกคนกลับมา
ทุกคน คริสกำลังคุยกับเชสนา
โอ้เธอคือนักดนตรีสุดยอดเลยราชินีของฉัน
พูดอะไรใหม่ๆหน่อยได้ไหมคนสวย
ฉันว่าอยากจะให้คนได้ยินเพลงมากกว่านี้
ไม่ต้องหรอกหน้าไม่ต้องห่วงคริสไม่เคยเสนออะไรดีๆเลยล่ะ
เธอควรครองอาณาจักรโมซักนะ
อะไรนะ
แต่เขาชอบหาเรื่องนะ
ฟังดูแสบมากเลยเอางั้นก็ได้ แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเสียงสุดยอดของฉันมันจะต้องพัก เราไปดีกว่านะ
ไม่ต้องห่วงโอเดลินไม่นานเราจะปล่อยทุกคน
ไม่ มูซักเป็นบ้านข้า ข้าเป็นเจ้าหญิง
เดฟกับโกโก้ทึ่งกับเรื่องนี้ งั้นมือกีตาร์ของเราเป็นเจ้าหญิงเหรอ ไม่ต้องห่วงตอนนี้เหลือแค่คนเดียวแล้ว
ตอมใครเหรอ
นักดนตรีที่เก่งและฉลาดมาก
นักดนตรีที่เก่งแล้วก็ฉลาดมาก
ในขณะที่ทั้งวงไปตามหาตอม เชสนาก็ออกเดินทางไปอาณาจักรมูซัก เธอจับตัวราชากับราชินี แล้วก็สะกดจิตคนทั้งเมือง เธอเรียกลำโพงออกมา เพื่อเล่นดนตรีของเธอเอง เพื่อโปรโมทเพลงของเธอ
เชสนา เชสนา วู้ฮู้ มา ทำอะไรลงไปนะ
ปล่อยคนของเรานะ
ลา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  ฮะทุกคนน่ะรักข้าสิคริส ขอที่นั่งแถวหน้าสองที่ให้ราชากับราชินีไปคอนเสิร์ตข้าคืนนี้หน่อย
โอ้ได้เลย เดฟกับโกโก้พาโอเดลินไปห้องในอุโมงค์ นี่คือบ้านของเขาแต่ว่าเขาไม่อยู่
เฮ้ย เราเสียเวลานะ เวลาก็ไม่คอยท่าซะด้วย นาฬิกาเดิน ไม่ใช่ตอม ว้าว นั่นเขาเหรอ
ใช่
ข้าเห็นดีไซน์แบบนี้มาจากที่ไหนนะ <gasps> กีตาร์ของเชสนา
อะไรนะ
อะไรนะ
โอเดลินจำได้ว่ากีตาร์ของเชสนามีลายเดียวเหมือนเสื้อของตอม
<gasps> นางเปลี่ยนตอมเป็นกีตาร์เหรอ
ข้า
ข้าก็ว่าอย่างนั้น ไปโมซากันดีกว่า
โกโก้เดฟรู้ว่าไปทางไหนต่อ พวกเขาไปที่ทะเลสาบในไม่ช้า พวกเขาวิ่งไปดูงานที่อาณาจักร
อะไรเนี่ย
ทุกคนโดนสะกดจิตแล้วเหรอ
เฮ้ยใครเป็นนักร้องที่เก่งที่สุดอะ
เชสนา ข้าตื่นเต้นมากที่จะได้ไปดูคอนเสิร์ตของนาง
เป๊ะเลย โดนสะกดเรียบร้อยแล้วคอนเสิร์ตเหรอเราต้องรีบแล้วนะเร็วเข้า
พวกเขาปลอมตัวแล้วแอบเข้าไปในวัง สุดท้ายพวกเขาก็ไปเจอประตูที่เฝ้าอย่างดี
คงเป็นห้องนางละมั้ง
พ่อคิดออกแล้ว เดฟไปที่หน้าประตูแล้วยิ้มให้ ทุกคนไม่รู้เหรอว่าเชสนาเพิ่งเปิดงาน Meet and Greet จริงเหรอ อะไรกันเนี่ย โอ้ เราไปไม่ได้หรอก พ่อจะเฝ้าประตูให้เองเชสนาน่ะสุดยอด เชสนาสุดยอด พวกทหารวิ่งไป
เชสนาสุดยอด
พวกเขาเข้าไปในห้อง และโอเดลินเห็นกีตาร์
นั่นไง สวัสดี ตอม
สวัสดี ช่วยข้าด้วย
ว้าว
โอเดลินรู้ว่าตอมพูดได้ตอนที่เธอเล่นกีตาร์เท่านั้น เธออธิบายสถานการณ์ให้เขาฟังและขอความช่วยเหลือ เชสนาเป็นลูกศิษย์ของข้าก่อนที่เธอจะกลายเป็นคนชั่ว เพราะว่าข้าเป็นคนเดียวที่แก้มนต์ของเธอได้ เธอก็เลยเปลี่ยนข้าเป็นกีตาร์ เจ้าช่วยเราได้สิ ใช่ เจ้าจะต้องเล่นข้าต่อหน้าเธอดังๆ มีแต่ดนตรีกีตาร์ดีๆเท่านั้นที่ทำได้
โอเดลินทำได้ ข้าเหรอข้าไม่เก่งพอหรอก
เราไม่มีเวลามาคุยเรื่องความไม่มั่นใจนะ
เอาเลย
โอเดลินรู้สึกถึงหน้าที่
โอเคไปพังคอนเสิร์ตนี้กัน
เชสนาปล่อยควันสะกดจิต และมันก็เริ่มพัดไป
เจ้าไม่มีทางรอดหรอก ข้ารอดอยู่นี่ไง ได้เวลาพักแล้วล่ะนะ
ในตอนนั้นโอเดลินเริ่มขึ้นเวทีกับทั้งวง เธอเล่นกีตาร์และมองตรงไป เชสนาดูสิ
โอ้ที่รักนั่นมัน มาใช้ดนตรีจริงๆละลายหัวใจทุกคนกัน
ใช่เลย
ไม่นะ
ดนตรีเต็มไปด้วยพลังของตอม และพลังของมันทำให้หมอกคำสาปหายไป ทุกคนได้สติกลับมา เพื่อน นี่ข้ามาทำอะไรที่นี่
เอากล้าได้ยังไง เดี๋ยวข้าจะโอ้
ไม่เชส อย่านะ ใช่ คิดจะทำอะไรหยุดเดี๋ยวนี้นะ ตอมกลายร่างเป็นปกติ
โอเดลีน
เราคิดว่าเสียเจ้าไปแล้ว
เย็นนี้ข้าไปอีกนะโอ้แม่จะพยายามเข้าใจเจ้ามากขึ้นอะไรนะ โอ้ เจ้ามีพรสวรรค์ของตัวเอง และแม่ก็จะต้องเข้าใจเจ้า
เจ้าช่วยเราแล้วเปลี่ยนใจแม่ แม่คิดว่าเจ้าเท่แล้วล่ะ
ที่รัก <laughs> ขอบคุณนะคะมาเจอเพื่อนหนูกัน
หลังจากนั้นโอเดลินก็รู้ว่าเชสนาแค่ต้องการอยากจะร้องเพลงเป็น
อาณาจักรเรามีครูสอนร้องเพลงดีๆไปฝึกกับเขานะมันก็เหมือนกับเวทมนต์อ่ะ ข้าขอโทษทีนะ
เชสนาได้รับการช่วยเหลือ และไม่นานเธอก็ร้องเพลงเก่ง และโอเดลินล่ะเดินทางทั่วโลกไปกับวง คอนเสิร์ตดังขายจนหมดตลอดและสนุกมาก แม่ของโอเดลินรู้ตัวว่าเธออยากจะให้โอเดลินมีความสุขเท่านั้น และโอเดลินแน่นอน ว่ามีความสุขที่ได้รับการยอมรับในการเป็นตัวของตัวเอง